คนเขมรนะครับพี่น้องครับจะแบนสินค้าไทยทุกคน วันนี้ผมพามาดูสินค้าไทยนะครับผมครองใจคน ทั่วโลกครับพี่น้อง นี่นะครับสินค้าไทยนะครับทุกคนนะ ครองใจคนทั่วเอเชียนะครับผม เนี่ย เขมรบอกว่าจะแบนครับพี่น้องนะ จะแบนสินค้าทุกคนพามาดูนะครับว่า สินค้าไทยเนี่ย โอ้โหทุกคนนะ จะแพ็คไม่ทันกันแล้วครับพี่น้องครับ สินค้าไทยรังไกลทั่วโลกครับผม เนาะ เนี่ยชาวต่างชาติก็เคยใช้นะครับผมพี่น้อง เนี่ยบรรยากาศนะครับที่บิ๊กซีนะครับผม ราชดำรินะครับพี่น้องโอ้โหทุกคน ดูครับผม ใครจะแบนนะครับฮะ ใครจะแบนก็แบนไปนะครับผมแต่บอกเลยว่าสินค้า นี่ครับ สินค้าไทยครองใจคนทั่ว โลกก็ว่าได้นะครับ นี่ครับทุกคน โอ้ทุกคนฝั่งนี้แน่นพี่น้อง เนี่ย นะครับคนที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยมีหลายสัญชาตินะครับผม
เอา one นะครับที่ว่า one
นี่ทุก คนเนี่ยเห็น
two hundred ninety บาท
ไหม
only เลยนะครับอ่าถัดมานะครับก็จะเป็นตัวโลชั่นครับโลชั่นจากวัสลีนอ่า
โหพี่น้องนะ
วัสลีนนะครับตัวนี้
ดูครับบรรยากาศ
มานะครับตัวเช่นนะครับ two color วัสลีน Healthy Bright นะครับ Healthy Bright นะครับ Extra Cooling Serum
โหทุกคนเกือบ
and this one นะครับ
จะ
Orange Color นะครับ Health เอ่อวัสลีน Healthy Bright Daily Protection and Brightening อ่า
คิดว่าเป็นบุญนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศ
when you get นะครับ Vitamin Color
รถเข็น เพียบครับผม
Buy one get one free Buy one get one free one two hundred eighty-nine บาท Buy one free one
โหพี่น้อง
two hundred eighty-nine บาทเท่านั้นครับลูกค้าเส้นสีลู
รถเข็นน่ะทุกคันนะครับ
เส้นสีลูวัสลีนผิงขายเส้นสีลูวัสลีนผิงขายใหม่อีส้มอี
ใครจะแบนสินค้าไทยพี่น้องเบิ่งเอาครับ
ใหม่อีส้มอีเหลียงไปปลาสีจิวใหม่อีเกอร์เซเกอร์เหลียงไปปลาสีจิวครับคุณลูกค้าอ่าวันนี้เรามีนะครับตัววัสลีนเป็นโลชั่นนะครับอ่าโลชั่นเอส
นี่ทุกคน ใครจะแบนนะครับผม
พี เอฟเก้าสิบบวก พี เอ บวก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 เลยนะครับมา this one นะครับเอส
นี่ครับบรรยากาศพี่น้อง
พี เอฟ ห้าสิบ plus นะครับ พี เอ plus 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 หก
โอ้โหหมดไปเยอะนะครับสินค้าเนี่ยครับโบกเลย
ถัดมานะครับเรามาดูเอ่อ women item กันนะครับ this one นะครับ Sophie Cooling Natural Cream Sophie Cooling Natural Cream
สินค้านะครับผม นี่ทุกคน
If you get
เนี่ยของนี่จะหมดแล้วนะครับ
one thousand
เนาะ โบกเบกไปเลยครับ
one hundred ninety บาท
เนี่ยสินค้านะครับพี่น้องครับ ดูครับผมพี่น้องครับชาวต่างชาตินะหลายๆคน นะครับเนาะเขมรบอกว่าเนี่ยจะขาดทุน ประเทศไทยจะเจ๊งทุกคนเพราะว่าเขมรไม่ซื้อนะครับ ดูเอาครับพี่น้องครับเนาะสำคัญตัวเองครับผมว่าประเทศไทยเนี่ยต้องง้อนะครับ คิดว่าประเทศไทยเขาจะง้อทุกคน เนี่ยเห็นไหมครับชาวต่างชาติเพียบทุกคน โหนะพี่น้อง สินค้าไทยทุกคนนะเนี่ยเถ้าแก่น้อยนะครับ คิดจะแบนนะครับให้ไทยง้อนะครับบอกว่าสินค้าไทย ตัวตึงแห่งเขมรก็คือไอ้บอยแหละครับพี่น้องนะมันชอบบอกว่าประเทศไทยเนี่ยจะ เจ๊งนะครับ นี่ครับผม ตอนนี้คือคนเขาเริ่มกลับนะครับ เพราะมันประมาณสองสามทุ่มนะครับตอนเนี้ย ปกติอะเยอะกว่านี้อีกครับเนาะถ้ามาประมาณเจ็ดโมง หนึ่งทุ่มแปดโมงนะครับ เนี่ยคือสินค้านี่หมดไปเยอะนะครับทุกคนมาดู เนี่ยครับบรรยากาศ นี้ทุกคนเนี่ยสินค้าเนี่ยหมดไปเยอะนะครับ โอ้โหพี่น้องครับ เนี่ย นี่เขมรจะแบนนะครับมาม่าปลากระป๋องไทย ดูชาวต่างชาติ นี่ครับ เนี่ยมาม่าปลากระป๋องทุกคนนะ เนี่ยครับ คนญี่ปุ่นนะครับผมนะ สินค้าใจพี่น้องครับ มาม่านะครับ สิบสี่บาททุกคน โอ้โหนะครับ บอกเลยนะครับพี่น้องครับ ว่าจะแบนก็แบนไปนะครับแต่ของคนของใจคนทั่วโลกนะครับเนี่ย ผิวลำผิวเข้มนะครับมีหมดพี่น้องเลย เนี่ยสินค้านะครับ โอ้โหพี่น้องครับเนี่ยจุดนี้ นี่ครับบรรยากาศ จะให้ไทยง้อโอ้โหทุกคนสำคัญตัวเองมาก ดูครับเนี่ย ชาวต่างชาติเขาแบบแห่ซื้อสินค้าไทยนะครับเขมรเนี่ยจะแบนทุกคน มันคิดได้ไงมันสำคัญตัวเองนะครับว่ามันเนี่ยเป็น เป็นคนซื้อสินค้าไทยมาโดยตลอดหรือเปล่าก็ไม่รู้มันนะ สำคัญตัวเองนะครับพี่น้องครับเนาะ รู้หรือยังว่าประเทศจีนน่ะคือสินค้า ที่ไทยส่งให้ไปเยอะที่สุดนะครับ ประชากรเขาเป็นพันกว่าคน พันกว่าชีวิตพี่น้องเขมรนี่สิบเจ็ดสิบแปด ประชากรนะครับมีแค่นั้นสำคัญตัวเองว่าไทยนี่จะง้อทุกคน โอ้โหทุกคนฝั่งนี้ คนนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับขนาดห้างใหญ่นะครับพี่น้องครับเนาะ แต่ก็ยังจัดสินค้าตลอดนะครับเพราะว่าคนนี่เข้ามาเรื่อยๆนะครับ คนที่เข้ามาเรื่อยๆทุกคน นี่พี่น้องเอ้ย เนี่ยครับ สินค้าเนาะ นี่ครับมีหลายอย่าง คิดจะแบนทุกคนเอ้ยคิดจะแบนไทยผันไปหรือเปล่าจะให้ไทยเจ๊ง เนี่ยดูนะครับ จะให้คนไทยเจ๊งพี่น้องนะครับ เนี่ย คือประเทศไทยเนี่ยเขาอิสระนะครับเนี่ยคือเราถ่ายคลิปเนี่ยถ่ายได้นะครับพี่น้องเขาไม่ว่านะ เขาถ่ายแบบเรายิ่งโปรโมทให้เขายิ่งดีนะ นี่ครับผมบรรยากาศเนาะ คนนี่แน่นนะครับผมพี่น้อง เนี่ยสินค้านี่เขาเขาให้ถ่ายนะครับ ราคานี่เป๊ะนะครับทุกคน เขาไม่ได้แบบเออไม่ได้ห้ามเรานะ ผมยอมรับประเทศไทยนี่โอ้เขาแบบ สุดยอดเนี่ยทุกคนเห็นไหม สินค้าจะหมดนะครับพี่น้อง อันนี้เหลือสองถุงทุกคน ชามะนาว โอ้โหทุกคนเลย ขายดีเกิน นี่ชามะนาวปรุงสำเร็จรูปนะครับ เหลือแค่นี้พี่น้องสองถุง ขายดีไม่ดีไม่รู้นะครับแต่ที่รู้คือ หลายอย่างนี่หมดไป เนี่ยมาม่าปลากระป๋องทุกคน โหทุกคนนะ ให้ดูให้ดูครับ ให้คุณบอย คุณบอยนะครับสุด สุดที่รักของผมดูนะครับ นี่นะครับผม จะแบนไทยโอ้ทุกคนคิดได้ไงนะ คิดว่าไทยจะงอดูครับเนี่ยอาหาร สินค้าเนี่ยจะหมดแล้วครับพี่น้อง มีหลากหลายอย่างนะครับทุกคนเนี่ยโบกไปหมดเลย ตอนนี้ประมาณสองทุ่มกว่าครับ เนาะเนี่ยสามจะสามทุ่มแล้วครับผม ก็เลยคนไม่ค่อยไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาเขาซื้อหมดแล้ว เนี่ยจะหมดแล้วครับ
Vaseline body lotion buy one get one free buy one get one free นะครับ buy one
นี่ครับผมเนี่ยหมดไปเยอะนะครับพี่น้อง โห
Buy one free one
เกลี้ยง
sorry buy one get one free two hundred fifty-nine บาทครับ buy one get one free two hundred fifty-nine บาทนะครับ
นะครับเกลี้ยงหมดเลยนะครับพี่น้อง
ขายเสื้อสีหรือวัสลีขายนะครับหมายในโชคดีหมายในโชคดี
โหนะครับนี่ยิ่งไม่เหลือนะครับเนี่ยโบกไปเลยครับ
ได้
เนี่ย สาหร่ายนะครับทุกคน คนต่างชาติเขาชอบเนาะ สาหร่ายสาหร่าย นี่ครับ ดูหน้าตาแต่ละคนพี่น้อง คนแขกคนฝรั่งคนเกาหลีคนจีน แต่ไม่มีเขมรนะ เพราะเขมรนี่จะแบนนะครับทุกคน เขมรบอกว่าจะแบน แต่เขมรสำคัญตัวเองนะครับว่าไทยนี่จะง้อเขมร ดูแต่ละคนทุกคน เนี่ยชาวต่างชาติเท่านั้นนะครับทุกคนนะ นี่ครับพี่น้องครับประมาณนี้ทุกคนนะพามาดูบรรยากาศนะครับ เขมรบอกว่าไทยนี่จะเจ๊งนะครับสินค้า เขมรไม่ซื้อจากไทยทุกคน ให้ไทยเจ๊งให้ไทยเออขาดทุนอะไรประมาณนี้ครับพี่น้อง เนาะบรรยากาศขาดทุนหรือเปล่าก็รู้นะครับดู ให้บอยได้ดูนะครับ เนี่ย ไม่มีแค่คนไทยนะครับที่อยู่ในต่างในอ่าที่อยู่ในไทยนะครับทุกคน คนต่างประเทศคนต่างชาติหลายๆคน นะครับโอ้โหทุกคนเนี่ยเห็นไหมเขาเพิ่งมาใหม่ เนี่ย เนี่ยครับคนนี้ซื้อไปแล้วทุกคน เนี่ยเขามาใหม่อีก เนี่ยสินค้าเยอะมากทุกคน โอ้โหนะครับนี่มาใหม่แล้วครับ บอกเลยครับพี่น้องครับยังไงก็ไม่เจ๊งนะครับเนาะเนี่ย เห็นไหม เขากำลังมาใหม่เนี่ยกำลังจะไปซื้อนะครับทุกคนเนี่ย โอ้โหพี่น้องครับบรรยากาศ นี่ทุกคน ประมาณนี้ครับพี่น้องครับเนาะพามาดูบรรยากาศนะครับที่ เขมรจะแบนสินค้าไทยทุกคน เนี่ยที่เราเห็นนะครับคนไทยจะง้อหรือเปล่า ตามนี้นะครับพี่น้องครับจะง้อเพื่ออะไรครับสินค้าไทยรังไกลทั่วโลกนะครับผม นะครับพี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรครับพี่น้องฝากคอมเมนต์มาหน่อยครับเราอยาก ดูความรู้สึกของพี่น้องฝั่งไทยนะครับว่าการที่เขมรจะแบนสินค้าไทย คนไทยเนี่ย รู้สึกอย่างไรบ้างนะครับผมนะ ง้อเขมรไหมทุกคน ฝากคอมเมนต์มาหน่อยครับผมสวัสดีครับ